Good morning.
Good morning, teacher.
Good morning. เด็กๆคะวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนั้นคุณครูยังไม่บอก แต่ว่าระหว่างที่คุณครูให้นักเรียนดูวิดีโอคลิปนี้นะคะ ให้เด็กๆลองคิดดูสิคะว่า วันนี้คุณครูจะสอนหนูเรื่องอะไร พร้อมชมวิดีโอยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเชิญชมวิดีโอจ้า
What do you want to be when you're older? When you're big and a little bit bolder? What do you want to be? Maybe you want to be a firefighter. Maybe you want to be a writer. Just believe in yourself. Oh, yeah, yeah. Maybe you want to be a dentist or a doctor. Maybe you want to be a chemist or a punk rocker. Maybe you want to be a diplomat or teacher. Maybe you want to be a policeman or public speaker. Yeah. What do you want to be when you're older? When you're wise and a little bit bolder? What do you want to be? Maybe you want to be a nurse. Maybe you want to drive a hearse. Just believe in yourself. Oh, yeah, yeah. Maybe you want to be an engineer or pilot. Maybe you want to be an actor. Just go on and try it. Maybe you want to be a waiter or a banker. Maybe you want to be a soccer player or news anchor. Maybe you want to build some really cool robots. Maybe you want to be in space just like the astronauts. Maybe you want to play computer games all day. Just don't forget to get some exercise and watch your weight. Maybe you want to be a lawyer or a judge. Maybe you want to make some goodies like this chocolate fudge.
What do you want to be when you're older? When you're big and a little bit bolder? What do you want to be?
จบแล้วเด็กๆคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะสอนหนูเรื่องอะไรเอ่ยไหนลองทายสิคะวันนี้คุณครูจะสอนหนูเรื่องอะไรคะ
อาชีพ
ใช่แล้วเด็กๆคะเมื่อกี้นี้หนูเห็นอะไรในอาชีพบ้างคะลูกหนูเห็นอาชีพอะไรบ้าง
นักบินอวกาศ
มีนักบินอวกาศคนอื่นล่ะคะคนอื่นเห็นอาชีพอะไรบ้างจ๊ะ
ตำรวจ
มีตำรวจมีอาชีพอะไรอีกจ๊ะ
พยาบาล
หมอพยาบาลอะไรอีกคะ ทนายเยอะแยะไปหมดเลยนักเรียนคะวันนี้นะคะสิ่งที่คุณครูจะสอนนักเรียนคือเรื่อง What do you want to be พูดตามคุณครูสิคะ What
What
do
do
you
you
want
want
to
to
be
be?
นักเรียนเห็นประโยคนี้ในวิดีโอเมื่อกี้ไหมคะ
เห็น
เห็นอ้าวแล้วมันแปลว่าอะไรเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าแปลว่าอะไรเรามารู้จักคำศัพท์ที่เราจะต้องพบเจอและเรียนในบทนี้ก่อนค่ะ คำแรกนะคะอ่านว่า job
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 ทำไมเติม s เพราะว่ามันมีหลายอาชีพถูกต้องค่ะนักเรียน spell ให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ J
J
O B
B
S jobs
Job
ต่อไปอีกคำหนึ่งค่ะ occupation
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 spell
Spell
O C C U P A T I O N S occupations
Occupation
ทั้งสองคำนี้ค่ะทั้ง jobs และ occupation แปลว่าอะไรทั้งคู่เลยคะ
อาชีพ
แปลว่าอาชีพทั้งคู่นักเรียนจะสามารถเจอคำว่า jobs ก็ได้เจอคำว่า occupations ก็ได้ทั้งสองคำนี้แปลว่า อาชีพถูกต้องค่ะ คราวนี้นักเรียนคะเรามาดูกันดีกว่าว่าเมื่อกี้นี้หนูเห็นอาชีพอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น อันนี้อาชีพอะไรคะ Nurse spell N U R S E nurse แปลว่า
พยาบาล
นางพยาบาลไหนใครอยากเป็นนางพยาบาล โอ้โห อ่ะต่อไปอาชีพต่อไปค่ะอาชีพต่อไป อันนี้เอาใจหนุ่มๆบ้าง Soldier.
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 S O L D
D
I E R. Soldier.
Soldier.
แปลว่า
ทหาร
ไหนใครอยากเป็นทหารบ้าง เออ เป็นทหารอ่ะต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไป อาชีพนี้อยู่กับของกิน นั่นก็คือ
เชฟ
Chef ถูกต้องค่ะ spell C H E F chef
เชฟ
แปลว่า
คนทำ
คนทำอาหารส่วนใหญ่เราก็พูดทับศัพท์ว่าเป็นเชฟใช่ไหมคะใครอยากเป็นเชฟ โอเคอ่ะต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไป นี่ อาชีพนี้เด็กๆ หลายคนอยากเป็นนั่นก็คือ doctor คืออาชีพคุณหมออ่ะ spell ให้ครูฟังหน่อยค่ะ
D O C T O R
Doctor.
Doctor.
แปลว่า คุณหมอใช่แล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไป ต่อไปอ้าวอาชีพนี้ใครอยากเป็นบ้างนะ Teacher ใครอยากเป็น teacher โอ้โห อ่ะ spell พร้อมกันค่ะ T E A C H E R คุณครูขอตัวนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ H
H
ถูกต้องค่ะ teacher นั่นเองค่ะ ต่อไป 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 อันนี้หนุ่มๆชอบเป็น เด็กๆผู้ชายอยากเป็น อาชีพนี้คือ engineer พูดตามค่ะ engineer
Engineer.
แปลว่า
วิศวกร
วิศวกรถูกต้องค่ะ spell พร้อมกันค่ะ E N G I N E E R อ่านว่า engineer แปลว่า วิศวกรถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไป ต่อไป นี่ อ่านว่า
Police.
Police แปลว่า
ตำรวจ
ตำรวจถูกต้องค่ะ spell P O L I C E อ่านว่า police แปลว่าตำรวจ อ่ะคราวนี้คุณครูขอให้นักเรียนทวนอ่านอีกรอบหนึ่งดัง ๆ พร้อมกันหนึ่งสองสาม
Police.
เก่งมากค่ะ ต่อไป
Engineer.
เก่งมากค่ะ ต่อไป
Teacher.
เก่งมากค่ะ ต่อไป
Doctor.
ต่อไป
Chef.
ต่อไป
Soldier.
ต่อไป
Nurse.
เก่งมากค่ะ nurse ก็คือนางพยาบาล คราวนี้เด็กๆดูในจอค่ะลูกดูในจอทีวีคุณครู ถ้านักเรียนอยากทราบว่า เขาทำอาชีพอะไร ให้ถามว่าพูดตามนะคะ What
What
is
is
he?
he?
อีกรอบนะคะ What
What
is
is
he?
he?
แปลว่า
เขาทำอาชีพ
เขาทำงาน ใช่ทำอาชีพอะไร He นี่ใช้กับผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชาย
ผู้ชายถูกต้องค่ะ ถ้าจะตอบนะคะ ให้ตอบว่า he
He
is
is
a หรือ an นักเรียนคะคุณครูถามหน่อย a นี่ใช้กับอะไรคะ
ใช้กับสระ
ใช้กับสระเหรอ ใช้กับ
ใช้กับ
พยัญชนะที่ไม่ใช่สระและ an ล่ะคะ
ใช้กับสระ
สระมี 5 ตัวได้แก่ A
A E I O U
ถูกต้องค่ะ ภาพนี้นักเรียนค่ะลองดูสิคะ หล่อๆแบบนี้แล้วก็มีที่ฟังแบบนี้หนูว่าเขาทำอาชีพอะไร
Doctor.
เขาเป็น doctor เวลาตอบตอบว่า he is a doctor เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ คนนี้ใครคะ
ลิซ่า
อาลิซ่าทำอาชีพอะไรคะ
นักร้อง
นักร้องใครรู้ภาษาอังกฤษว่าไง ว่าไงคะ
Singer.
Singer ถูกต้องค่ะ คุณครูถามนะคะ What is she? หนูตอบว่า
She
She is
is a singer.
เก่งมากค่ะ She's a singer. ต่อไป โอ้โห
Chef.
มีใส่หมวกแบบนี้แล้วเขามีจานอาหารแบบนี้อยู่ในครัวแบบนี้เขาทำอาชีพอะไรคะ
Chef.
อ่ะคุณครูถามค่ะ What is he? หนูตอบว่า
He is a chef.
เก่งมากค่ะ ถูกต้องค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ หนูเห็นไหมว่าเขาถือเหมือน
หมอฟัน
mirror ดูกระจกดูในช่องปากอะค่ะ
หมอ
เขาเป็นอะไรคะ
หมอ
ใครรู้ว่าหมอฟันภาษาอังกฤษว่าไง
Dentist.
อะไรคะ Dentist ถูกต้องค่ะ คุณครูถามค่ะ What is she? หนูตอบ
She is a dentist.
เก่งมากค่ะ She is a dentist เป็นหมอฟันนั่นเอง โอ้โห เท่มากเลย คุณครูถามค่ะว่า What is he? หนูตอบว่า He
Is a police.
เก่งมากค่ะ เขาเป็นตำรวจค่ะ อันนี้เครื่องแบบของอะไรใครทราบ
Air
Air Hostess นั่นเองค่ะ นักเรียนค่ะคำนี้นะคะ Air Hostess นะคะ สามารถพูดได้ 3 คำศัพท์ คำศัพท์แรกนะคะคือ Air Hostess คือผู้ที่บริการบนเครื่องบินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ อย่างที่สองคือ Flight Attendant ก็แปลว่าผู้ที่บริการบนเครื่องบินเช่นเดียวกัน คำศัพท์ที่ 3 คือ Cabin Crew ก็แปลว่าผู้ที่บริการบนเครื่องบิน เพราะฉะนั้นอาชีพนี้พูดได้ 3 แบบ อย่างแรกคือ Air Hostess อย่างที่ 2 คือ Flight Attendant และสุดท้ายคือ Cabin Crew ค่ะ คุณครูถาม What is she? หนูตอบว่า
She is
A หรือ an เอ่ย
A
An air hostess เพราะว่าคำว่า air hostess ขึ้นต้นด้วยตัว A เพราะฉะนั้นหนูต้องพูดว่า an air hostess นะคะ อ่ะ คราวนี้คุณครูขอให้นักเรียนตอบว่าเขาทำอาชีพอะไร ตัวอย่างเช่น นี่ คุณครูจะถามว่า What is she? เด็กๆก็ตอบว่า She is a nurse ขอถามทีละคนเลยนะคะ เจ้าคุณคะ คุณครูเปลี่ยนนะคะ ขอเป็นสาวน้อยหนุ่มน้อยคนนี้ค่ะ คุณครูถามว่า What is he? หนูตอบว่า
He is a chef.
ถูกไหมคะ ถูกต้องตบมือเพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมาก ต่อไปค่ะ โพทีน What is he?
He is a doctor.
ถูกต้องตบมือให้หน่อยค่ะ ต่อไป He What is she?
She is a nurse.
ถูกต้องค่ะ ต่อไปคุณครูขออีกหนึ่งตัวอย่าง เนย What is she?
She is a teacher.
She is a teacher ถูกต้องค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากค่ะลำดับต่อไปนักเรียนค่ะ คราวนี้คุณครูอยากให้หนูคิดเพิ่ม เพราะว่าคุณครูมีคำศัพท์นะคะ ที่นอกเหนือจากในนี้ คุณครูมีแผ่นป้ายเห็นไหมคะ แต่ว่าคุณครูปิดภาพไว้ เพราะว่าถ้าคุณครูเปิดภาพเดี๋ยวหนูเดาได้ว่าเขาทำอาชีพอะไรนะคะ อันแรกอ่านตามคุณครูค่ะ A hair stylist.
A hair stylist.
Hair stylist.
Hair stylist.
นักเรียนว่า hair stylist จะแปลว่าอะไรคะ
ช่างตัดผม
ช่างทำผมผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ช่างทำผมใช่ไหม ใช่หรือไม่ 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 ถูกต้อง เก่งมาก ต่อไป ต่อไปค่ะ dentist.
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 แปลว่า
หมอ
ใช่เปล่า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 ใช่ไหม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 ถูกต้อง ต่อไปเอายากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนตอบได้ คุณครูเอาอันนี้ดีกว่า A designer. เด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ designer designer
นักกีฬา
คืออาชีพอะไร
นักกีฬา
ช่างออกแบบเสื้อผ้า
ช่างออกแบบเสื้อผ้าใช่ไหม ถูกต้อง เก่งมาก อันสุดท้าย อันสุดท้ายขอยากๆที่สุดเลย เอาอันนี้เลยค่ะ firefighter.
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 ว่าจะแปลว่า
นักดับเพลิง
แปลว่าอะไร นักดับเพลิงถูกต้องตบมือ คราวนี้คุณครูขอถามนักเรียนทีละคนบ้าง พี่ใหม่คะ คุณครูเจอคำนี้ค่ะ farmer farmer แปลว่า
Farmer แปลว่าชาวนาครับ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหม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 ถูกต้องเก่งมาก farmer แปลว่าชาวนาเก่งมากค่ะ คราวนี้ คุณครูไม่ถามคนอื่นละ คุณครูอยากถามนักเรียน คุณครูอยากถามเด็กๆทุกคน ว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร คุณครูให้เวลาคิดความฝันของตัวเองเมื่อโตขึ้น หนูอยากเป็นอะไร คุณครูให้เวลาคิด1 นาที อ่ะโอเค นักเรียนคะดูประโยคสีแดงนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ What
What
do
do
you
you
want
want
to
to
be?
be?
What
What
do
do
you
you
want
want
to
to
be?
be?
What do you want to be?
What do you want to be?
ประโยคนี้แปลว่า
คุณอยากทำอาชีพอะไร
นั่นก็หมายความว่าเมื่อหนูโตขึ้นหนูอยากทำอาชีพอะไร เล็กคะ หนูโตขึ้นหนูอยากทำอาชีพอะไรคะ
พยาบาลค่ะ
อยากเป็นพยาบาล เออแล้วการ์ตูนล่ะคะ โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
เชฟครับ
อยากเป็นเชฟ แล้วเจ้าคุณล่ะคะ โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
จิตรกรครับ
อยากเป็นจิตรกร อ้าว คราวนี้คุณครูสอนประโยคถามไปแล้วว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรว่า What do you want to be เป็นการถามนะคะว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร คราวนี้มาดูเวลาตอบค่ะ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ I
I
want
want
to
to
be
be.
อ่ะหรือ and ก็ว่าไปนะคะ ขออีกรอบค่ะ I
I
want
want
to
to
be.
be.
I want to be.
I want to be.
อ่ะเมื่อกี้นี้เพื่อนยกตัวอย่างว่าอยากเป็นนางพยาบาลใช่ไหมคะ เราก็ตอบว่า I want to be a nurse ถูกต้องค่ะ เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าอยากเป็นเชฟ ตอบว่า I want to be a chef อันนี้จิตรกรภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ ใครทราบจิตรกรหนูทราบไหมคะ คุณครูใบให้สองพยางค์ว่า artist ค่ะ จิตรกรภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ artist ค่ะ ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ A เพราะฉะนั้นต้องเป็น an อ่ะเวลาตอบว่าอยากเป็น artist พูดว่า I want to be an artist ถูกต้องค่ะ คราวนี้คุณครูจะถามให้นักเรียนตอบ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้หนูสองคนออกมาสนทนานะคะ คุณครูยกตัวอย่างก่อนเอิมเนยคะยืนขึ้นค่ะ คุณครูถามเนยว่า What do you want to be?
I want to be a nurse.
เก่งมากค่ะ ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปค่ะการ์ตูนคะ What do you want to be?
I want to be a chef.
เก่งมากค่ะ คราวนี้นะคะ คุณครูขอให้เจ้าคุณกับพี่โพคินเชิญด้านหน้าค่ะ แต่ว่าคุณครูมีความฝันให้หนู อ่ะ มาหันหน้าเข้าหากัน ให้ใครถามก่อนดี อ่ะ ให้พี่โพคินถามก่อน
What do you want to be? I want to be a doctor.
ต่อไปหนูเป็นคนถามค่ะ
What do you want to be? I want to be a teacher.
อ่ะโอเค เก่งมากค่ะตบมือเพื่อนหน่อย ขออีกหนึ่งคู่ค่ะ ขออีกหนึ่งคู่ ขออีกหนึ่งคู่ เป็นพี่ใหม่กับการ์ตูนก็ได้ค่ะ มาค่ะ อ่ะพี่ใหม่มาฝั่งนี้ค่ะ อ่ะให้พี่ใหม่ถามก่อนค่ะ
What do you want to be? I want to be a chef.
หนูถาม
What do you want to be? I want to be a nurse.
อ่ะโอเค เก่งมากค่ะตบมือ ระหว่างนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนจดบันทึกลงไปในสมุดอ่ะเด็กๆค่ะ เปิดสมุดค่ะ นักเรียนบันทึกไปนะคะ บทสนทนานะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้เขียนคำศัพท์นะคะ คุณฝนพอให้หน่อย ต่อไปคุณครูนะคะ มีอุปกรณ์หรือสิ่งที่บ่งบอกว่า เอ๊ะเขาทำอาชีพอะไรโดยการให้นักเรียนลองคิดต่อไปสิคะ ว่าถ้านักเรียนเห็นอุปกรณ์เหล่านี้แล้ว สื่อถึงอาชีพอะไร มาภาพแรกค่ะ ภาพนี้คืออะไรคะเนี่ยเด็กๆเครื่องวัดความดันสื่อถึงอาชีพอะไรคะ
วัดความดัน หมอ พยาบาล
ใครเป็นคนใช้ให้หนู ใครเป็นคนวัดให้หนู Nurse ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ เห็นกระเป๋าลากแบบนี้หนูนึกถึงอาชีพอะไรคะ
แอร์โฮสเตส
Air Hostess ถูกต้องค่ะ หรือว่า Flight Attendant หรือว่า Cabin Crew นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เห็นอันนี้นึกถึงอาชีพอะไรคะ
ช่างทำผม
ว่าไง hair
แพทย์
hair style hair
ต่อ
hair stylist ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ เห็นอันนี้นึกถึงอาชีพอะไร
นักกีฬา
นักกีฬาเทนนิส หรือว่า a tennis player ถูกต้องค่ะ เห็นอันนี้นึกถึงใครคะ
หมอฟัน
หมอฟันนั่นก็คือภาษาอังกฤษคือ
Dentist.
dentist ถูกต้องค่ะ ต่อไปเห็นอันนี้นึกถึงอาชีพอะไรคะ
Designer.
designer หรือว่าคนที่ตัดชุดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เห็นอาชีพนี้นึกถึง
ไฟ Firefighter.
Firefighter หรือว่า
นักดับ
นักดับเพลิง หนูเห็นอันนี้หนูนึกถึงอาชีพอะไรคะ
Teacher.
แต่ว่าตอนนี้คุณครูใช้เมจิแล้วนะคะอ่ะต่อไปค่ะ
เชฟ
เห็นเครื่องครัวแบบนี้นึกถึงอาชีพเชฟถูกต้องค่ะ ต่อไป
Engineer.
เห็นอันนี้นึกถึง engineer ถูกต้องค่ะ ต่อไป อะไร
Pilot.
อะไรอ่ะ อันนี้คือที่ไหนคะลูก
อันนี้
ห้องเครื่องบินนะคะ ที่ใครทำงานอยู่ Pilot ถูกต้องค่ะ ในนี้เขาเรียกว่า cockpit นะคะ หรือว่าห้องนักบินนะคะ ต่อไปค่ะ
Farmer.
หนูเห็นอะไร อันนี้อะไร ภาษาอังกฤษเรียกว่า tractor ถูกต้องค่ะ ใครใช้คะ farmer ถูกต้องค่ะ ต่อไป
Police.
เห็นปืนและกุญแจมือแบบนี้ใครใช้นั่นเอง police ถูกต้องค่ะ ต่อไป
Doctor.
Doctor คุณหมอใช้นะคะ ช่วยฟังนะคะ
Student.
ใครใช้เอ่ย นักเรียนหรือว่า student ถูกต้องค่ะ ต่อไป
Mailman
Mailman ต่อไป
Singer.
ใครใช้ไหม นักร้องหรือว่า singer ถูกต้องค่ะอุ้ยนั่นมันคือวัคซีนพิษสุนัขบ้า ใครใช้
Vet.
A vet ถูกต้องค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า
Doctor.
สัตวแพทย์ถูกต้องค่ะอุ้ยภาพนี้ยากเลย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ลองดูซิคิดสิคะ ลองคิดสิคะ คุณครูเอามาแค่ส่วนเดียวของอาชีพนี้ ลองคิดสิคะว่าคืออะไรอ่ะ หนูเห็นภาพอะไรคะ
Boy.
หนูเห็นอะไรก่อน หนูเห็นอะไรในภาพอ่ะหนูเห็นถาด แล้วหนูก็เห็นชุดของเขา ใช่ไหมคะ เอ๊ะใครรู้บ้างคะว่าบริกรชายภาษาอังกฤษว่า อะไรคะ
Waiter.
Waiter ถูกต้องค่ะตบมือให้พี่ดอยหน่อยค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูมีใบงานให้นักเรียน นี่ เป็นใบงานเรื่องอาชีพนะคะ คุณครูมีคำเลือกอยู่ด้านบนเห็นไหมคะเด็กๆคะแล้วก็จะมีรูปภาพให้นักเรียนนะคะ จับคู่คำศัพท์และรูปภาพให้ถูกต้อง คุณครูให้เวลาทำ5 นาทีพอไหมคะ
พอ
พอปวดคอใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูแจกให้ค่ะอ่ะลำดับต่อไปเมื่อกี้เด็กๆเก่งมากนะคะ ถูกทุกข้อเลย เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะลูก คราวนี้คุณครูมีชิ้นงานน่า น่ารักให้นักเรียนทำนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นอาชีพค่ะ ข้างในเขียนว่า What do you want to be ก็หมายความว่านักเรียนอยากทำอาชีพอะไรนะคะ เพราะฉะนั้น คุณครูก็มีใบงานนะคะ ให้นักเรียนระบายสีนะคะ แล้วก็ตอบให้เรียบร้อย ตัดเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็แปะลงไปในจานกระดาษแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนระบายของให้สวยงาม เด่นๆ สวยๆ เลยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองเมื่อโตขึ้น เราจะได้ทำตามความฝันของตัวเองว่านักเรียนอยากเป็นอะไรเมื่อโตขึ้นนะคะอันนี้เดี๋ยวคุณครูแจกให้นักเรียนทุกคนเลยค่ะ พี่ฝนทอดเลย โอเค เสร็จแล้วค่ะชิ้นงานของแต่ละคนไหนโชว์ให้คุณครูดูหน่อยสิคะ โอ้โห สวยงามมากเลย นี่คุณครูขอยกตัวอย่างของพี่เนยนะคะว่า What do you want to be? เนยเขาตอบว่า I want to be a soldier อยากเป็นทหารบ้างนะคะขอดูของ เล็ก ของเล็กตอบว่า I want to be a doctor เขาอยากเป็นอะไรคะลูก
หมอ
อยากเป็นหมอแล้วเด็กๆล่ะคะ อยากเป็นอะไรกันบ้างคะของหนูนาอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นเชฟค่ะ
อยากเป็นเชฟนะคะ ของเออยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็น firefighter ค่ะ
Firefighter แล้วของต้นข้าวอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็น nurse
อยากเป็น nurse นะคะ โอเคเก่งมากค่ะ เด็กๆคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ เด็กๆ คราวนี้คุณครูถามนักเรียนหน่อยค่ะว่า ตั้งแต่ที่เราเรียนกันมา1ชั่วโมงเลยนะคะ เด็กๆ มีอาชีพอะไรนะที่คุณครูไม่ได้พูดในนี้ เด็กๆลองช่วยกันคิดหน่อยสิคะ เรายังไม่ได้เรียนคำศัพท์คำไหนที่เป็นอาชีพภาษาอังกฤษ และเด็กๆอยากรู้มากเลย คุณครูขาอันนี้หนูไม่รู้เลยอ่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร มีอาชีพอะไรบ้างคะ
นักเต้น
อะไรคะ
นักเต้น
มีอาชีพนักเต้นภาษาอังกฤษว่าไง อ่ะ คิดไว้ก่อนนะ มีนักเต้นมีอะไรอีกคะ
นักบินอวกาศ
นักบินอวกาศอีก อะไรอีกคะที่หนูยังไม่ได้รู้ไม่มีในนี้ด้วยคุณครูยังไม่สอน ช่างภาพก็เป็นอาชีพ อะไรอีกคะ
ช่างยนต์
โอ้โห ช่างยนต์ มีอีกไหมคะ
แม่บ้าน
แม่บ้าน โอ้โห เป็นอาชีพที่คุณครูยังไม่ได้สอน เอ๊ะเด็กๆคะถ้าอยากรู้ทำยังไง
Dictionary
หนูต้องทำไงคะ
ดู
เปิด dictionary อย่างแรกเปิด dictionary ก่อน แต่มีวิธีที่สามารถค้นหาได้ไวกว่านั้นอีก
Google
search ใน Google ถูกต้องค่ะ ก็จะมีอาชีพอีก 5 อาชีพงั้นคุณครูฝากไว้ 5 อาชีพนี้ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร แล้วอาทิตย์หน้ ชั่วโมงหน้าเรามาเฉลยกันโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้ววันนี้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ คุณครูสอนเรื่อง What do you want to be ที่แปลว่า
คุณอยากทำอาชีพอะไร
และถ้านักเรียนอยากทำอาชีพอะไรนั้น นักเรียนตอบคุณครูว่า
I want to be
อ่ะหรือ and อะไรก็ว่าไป นักเรียนคะคุณครูฝากให้นักเรียนสืบค้นคิดค้นเพิ่มเติมจากเมื่อกี้นี้นะคะ ที่คุณครูบอกว่ามีอาชีพอะไรอีกนะที่ยังไม่มีในนี้คุณครูยังไม่ได้สอน 5 อาชีพเมื่อกี้เด็ก ๆ บอกว่าหนูอยากรู้อะไรนะคะ 1 อาชีพ นักบินอวกาศและอีก
นักเต้น
นักเต้น ช่างภาพ ช่างยนต์และ
แม่บ้าน
แม่บ้านนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ ให้นักเรียนไปสืบค้นมานะ โดยการใช้ dictionary หรือว่าถ้าใครสามารถ search Google ได้นะคะ มาบอกคุณครูมาบอกกับเพื่อนหน้าห้องในชั่วโมงหน้า โอเคไหมคะ อ่ะวันนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ โอเค Goodbye Goodbye.